เฮ้ยอัดแต่ฝั่งเดียวเลย
รวมแล้วกัน
ค่อยบ่จักเนาะ ตัวเหนือค่อยบ่เคยอัดเทื่อเด้
เดี๋ยว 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 จอด จอด
อัดแต่ตัวนอก มันมือมันเป็นแล้วไปส่อง โอ้ย มัน
มา ลงมา
อัดตัวละบี้นี่ว่ะ
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
ลงมา ลงมา เดี๋ยว จอดตะก้อนไหม ค่อยดิแม่ มา ลงมา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย จำก่อนล่ะ แล้วบ่
เดี๋ยวแม่
พร้อม พร้อม
ข้างหลังคือบ่ถึงวะ
มันต้องงัดหน้าขึ้นจักหน่อยดิ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วไปจับตัว
บ่กล้าใส่ สุดแล้ว อันนะค้ำ เหล็กค้ำ
เหล็กค้ำ
เด้